ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ตำหนักปู่คำแสนนะครับ มาหาพี่ช่วยนะครับ มาขอเลขเด็ดๆกับพี่ช่วยเนาะบอกว่างวดนี้นะครับ พี่ช่วยมีเลขเด็ดฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ คุณผู้ชมติดตามคลิปนี้ให้จบนะติดตามคลิปนี้ให้จบเราจะได้เลขตัวเลขเด็ดๆกันกับพี่ช่วยนะครับ ที่ตำหนักปู่คำแสนนะครับไปเข้าไปหาพี่ช่วยกันไปเลย
สวัสดีครับ
ครับผม
ก็คือคุยเรื่องงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะ
ครับ
อืม งวดที่ผ่านมา เอางวดงวดตอนที่เจ็ดสามเนาะ
อืม
เจ็ดสามก็พอดีเราไปขอจากหลวงพ่อปางเปิดโลก
หลวงพ่อปางเปิดโลก
ครับผมหลวงพ่อปางเปิดโลกเนาะเราไปขอ
อืม ครับขออยู่แถวไหนครับ
อยู่ที่สังขะครับ
อยู่ในอยู่สังขะอ๋อครับ
ครับคือสร้างใหม่ สร้างหลวงพ่อเปิดโลกใหม่
ครับ
ก็ไปขอขอก็สำเร็จ
อืม
นะครับสำเร็จตอนที่ออกเจ็ดสามอืม
เจ็ดสามงวดที่ผ่านมาเมื่อ
ครับผมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเนาะ ครับ
ก็ตรงเป๊ะๆเลย
อืม
เอ่อแล้วก็งวดที่สองก็ท่านให้เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ครับผิดสองแต้ม
อืม
ครับผม
ครับ
มันออกเก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
ครับผม
ครับมันขึ้นไปสองแต้มเนาะ
อ่าจากเก้า ครับสองแต้ม
อืม
ก็พอดีคุยในเรื่องที่ว่ารางวัลที่หนึ่งก็มาอยู่ที่สังขะแล้วเนาะ
ครับ
เออใกล้ๆอยู่ที่ผ่านมาก็ที่วัดกลาง
อ๋อ
หลักเมืองสังขะเขาได้สองใบ
อืม ครับ
เนาะแต่เราไม่ต้องเปิดเผยชื่อเขาหรอก
เออเขาไม่เขาไม่ออกนาม
อืม อืมเขาไม่ออกนาม แต่เขาได้ที่คนขายเหลืออยู่สิบใบ
ครับ โอ้
เออเขาก็เลยเหมาเอาทั้งหมด
อืม
อืมก็ได้สองใบถูกเนาะ
อืมครับ
เอ่อก็งวดนี้ส่วนมากผมจะทำขอจากหลวงพ่อปางหัวโลกนี้ผมจะขอตรงงวดเลย
อืม
อืมตรงงวด
ครับ
อืม ครับก็เลยงวดนี้ก็ขอท่านอีก ขอให้ลูกหลานสำเร็จในการขอ ขอให้ท่านเปิดโลก สิ่งไหนที่ปิดบังก็ขอให้เปิดให้หมด
เปิดให้หมดเลย
อะไรนี้ครับ เปิดให้หมดท่านก็
ในเพราะว่ามาในพิธีวันนี้ก็มาในพิธีใหญ่ด้วย
ครับ พิธีใหญ่วันนี้ปู่คำแสนได้ทำพิธีใหญ่
ครับ ครับ
ในเรื่องทำเหรียญ
อืม
ผานแม่ธรณี
อืม
พลิกชีวิตของเรา อันนี้คือโบรมโบราณก็ก็ทำอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เออเหมือนสังขะเนาะ
ครับ
แถวสังขะแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่ลูกหลานไม่สบาย
อ่า
หรือคนเฒ่าคนแก่ไม่สบายป่วย ก็เอาผานเก่าเราเนี่ยที่ไถนา
อืมอืม
เอาไปแช่น้ำ
ครับ
แล้วก็อาบอ่า
อืม
หรือ
อ๋อ ผานไถ
ผานผานเก่า
ผานไถ
ผานไถ
อ๋อสมัยโบราณ
สมัยโบราณ ครับสมัยโบราณ
โอ้มีแบบนี้ด้วยบ่
เขาเรียกว่า มีครับ
โอ้ผมเพิ่งรู้
ผานพลิกชีวิต คือแถวสังขะเขาเขาถือนะครับ
อ๋อ
บางคนเขาก็เอาไปแขวนไว้ใน ยุ้งฉาง
ยุงฉางตามบ้านตามเล้าตามอะไร
อ่ายุ้งเออครับผม ก็มีเกจิคนไหนมีชื่อเสียงดังๆเขาก็ให้จาน
อืม
อักขระโขม
อืม
แห่งความสำเร็จเขาเอาก็ไปแขวนที่บ้านเขาเออ
อืม
ก็เลยดำริปู่คำแสนท่าน ท่านคิดได้ท่านเลยเอามา
ครับ
ทำเหรียญ
อืม
พลิก ดวงชะตาของเรา
อ
อืมื
ม
ท่านย่อมาเล็กๆครับพลิก
เพราะว่าไถเนี่ยมันต้องพลิกอยู่แล้วเนาะพลิกพลิกดิน
พลิกดิน
อ๋อ
พลิกดินเออพานไถนี่พลิกดิน
พลิกดิน
พี่คิดดูพานไถเนี่ยเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่ของเราไม่มีหรอกรถไถนาสมัยนี้
อ่า ครับ ครับ
เออสมัยแต่ก่อน
เออ
เออสมัยแต่ก่อนไม่มีมีพานไถกับควาย
พานไถ ครับ
ครับ แล้วก็เหมือนที่สมมุติว่าที่อาถรรพ์
อืม
ก็เอาผานนี้ ไปพลิก
พลิก พลิกพลิกดินขึ้นมา
ครับพลิก พลิกดินขึ้นมาโดยเราไม่ต้องมีคาถา
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์ในตัว
อ
อืมศักดิ์สิทธิ์ในตัว
ืม ครับ
ของมันสมัยก่อนเหมือนที่มีไฟตามที่ลับมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แช่น้ำ
อืม
แช่น้ำปุ๊บก็มาอาบ
อืม
เพราะว่าให้มันพลิก ให้สิ่งนั้นไม่ดีให้มันออกไปให้หมด
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ครับโบราณสมัยก่อน
ผมเพิ่งรู้นะนี่ว่าเขาเอาเขาเอาผานไถผานไถเนี่ย
เออ เออ ครับผม
เอามาแช่น้ำแล้วอาบ
ครับแช่น้ำอาบเนาะ
อืม
แต่เหรียญก็ปู่คำเสนกับท่านได้
ครับ
ได้ทำอยู่แล้วแหละ
อ๋อทำไว้อยู่
ก็อยู่ครับผมตัวอย่างอยู่ข้างใน
อ๋อ
เออก็ไม่เป็นไรเนาะเราคุยให้ฟังถ้าใครอยากอยากบูชา
ครับ แล้วคุย ครับ
ถ้าพูดตรงๆอยากบูชาก็ติดต่อผมได้
ครับ
พี่ช่วย
ติดต่อพี่ช่วยได้นะครับ
พี่ช่วยได้ครับผมก็มีคนติดต่อมากับผมก็ร้อยกว่าคน
ครับ
เอ่อที่ที่บูชา
อ๋อ ครับ
บูชาไม่เท่ากับว่าบูชาหรอกคือทำบุญ
อืม ครับ
ทำบุญหนึ่งพันบาทได้หนึ่งเหรียญ
อ
เหรียญทอืงแดง
ม ครับ
ครับแล้วถ้าเราทำบุญสามพันบาทนี้ จะได้เหรียญเงิน หนึ่งเหรียญ
อืม หนึ่งเหรียญ
ครับผมอ่านี่คือคือความเป็นมาของผานไถ
ครับ ครับ
พลิก ชีวิตดวงชะตาของเราอืมอันนี้คือโบราณโบราณ
ครับใครได้ไปก็จะได้มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ครับ
คือตอนที่ท่านดำริ จะสร้างแล้วก็
อืม
พลิกจริงๆทำพิธีสวดแล้วก็ทำก็ถูกตอน
อืม
ท่านให้หกศูนย์เก้า
ครับ
อืมเนาะ
อืม
มันก็โดนโต๊ดถ้าคนซื้อเป็นไล่ไปไล่มาก็
อ่าโดนโต๊ด
ก็โดนทั้งหมด
ครับ
อืมแต่พอดีว่ามันออกอย่างนี้ก็แสดงว่ารุ่นนี้ โชคดีจริงๆ
โชคดี รุ่นนี้ไม่ธรรมดา
ครับผม ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาแน่นอน
ใครมีไว้ครอบครองก็จะมี
สุดยอดอืมมี
ครับเป็นรุ่นแรกด้วยฮะ
รุ่นแรกครับรุ่นแรกของของแม่ธรณี
เออ เออ
พลิกชีวิต ของเรา
ครับ
อืมเขาเรียกว่าพลิกชีวิตว่า ดวงไม่ดี
อืม
เนาะดวงไม่ดี เราทำธุรกิจอะไรไม่ดีอย่างงี้นะก็เราเอามาแขวนและเอามา
ครับ
คือติดตัวแหละเอาถ้าพูดตรงๆเนาะติดตัวมันก็จะเสริมดวงบารมีเรา
ครับ ครับ
ไปในตัวนี่ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ
ครับ ครับได้ครับ
ไหน เก็บไว้ตรงไหนเนาะนี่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  อืม
ผานไถ นี่เยอะเลย เออ
<laughs> เยอะแยะ
อืม เยอะแยะ นี่คือ
อันนี้คือมวลสารน
มวล
ี่คือนี่คือพานไถ
อืม
นี่คือพานไถแท้
ครับ
สมัยโบราณจะเป็นลักษณะนี้
ครับ อืม
อันนี้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบปีหรือเก้าสิบปีหรือร้อยปีมั้งนี่
อืม แต่หายากไงเนาะ
หายากครับหายากเขา
โอ้ ไปได้มาอย่างไงเนาะนี่เนาะ
แถวนี้เขายังเล่นอยู่ยัง
อืม
มีการซื้อขายกัน
อ๋อ
อันหนึ่งก็ สี่ห้าร้อย
อืม
ต่ออัน ก็พอดีปู่มีลูกศิษย์ยิ่งเก่ายิ่งขลัง
ยิ่งเก่ายิ่งเก่ายิ่งดี เออ
ครับยิ่งเก่ายิ่งขลังอันนี้ผานโบราณเลย
ครับ
ก็เลยปู่ท่าน
นี่แหละที่ว่าคนแก่คนเฒ่าเขาจะมาเอามาแช่น้ำบ่ใช่
ครับ แช่น้ำแช่น้ำแล้วอาบ
ละ อาบ
อาบครับเนี่ย
อืม
คือเราไม่ต้องมีคาถาอาคมอะไรหรอกเพราะว่าพริกทนนี้ สิ่งอะไรอยู่ในดินทั้งหมด
อืม
โดนผานทั้งหมด
อืม พลิกขึ้นหมด
หน่อพลิกขึ้นหมดพลิกพลิก
พลิก แม้กระทั่งหญ้าก็ยัง
ยังพลิก
คว่ำ ยังพลิกคว่ำลงอย่างนี้เลยเนาะอืม
คว่ำ ครับ ครับ แล้วก็เลี้ยงชีวิตคนมาไม่รู้กี่พันคนล้านคน
ครับ
เพราะผานตัวนี้แหละ ถึงเราปลูกข้าวได้มา
อืม
ร่ำรวย
ครับ
เอ่อจุนเจือครอบครัวก็ตัวนี้พ่อแม่เราเนาะ
อืม นี่แหละ ครับ
เออนี่คือผานไอ้นี่คือ คือถ้าเรามีในบ้านของเราสมมติว่าปวดหัว
ครับ
หรือไม่สบายหรือว่ามันเป็นอะไรเนาะเนี่ยก็ลองหานี้ แล้วอธิษฐาน นะ
ครับ
อธิษฐานแล้วก็แช่น้ำอาบดู นะ
ครับ
อันนี้คือครูบาอาจารย์สมัยแต่ก่อนบอกกล่าว
อืม
มา
ครับ
ว่าเป็นลักษณะนั้นครับผม ฐานอันนี้คือเรื่องฐานเนาะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือ คือพูดถึงเรื่องเหรียญละ
อืม
เดี๋ยวต่อไปจะมาพูดถึงเรื่อง
อืม
เรื่องโชคลาภกันละทีนี้
อ่ะให้เบอร์โทรก่อน
ให้ เออให้เบอร์โทรก่อน
เออเออให้เบอร์โทรก่อนถ้าใครติดต่อ
ที่จะติดต่อ
ไอ
เรื่องเหรียญ
เรื่องเหรียญ
ครับ
เอ่อที่ช่วยสร้างศาลาปู่
ครับ
เอ่อมุงหลังคาโบสถ์
มุงหลังคาตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ของปู่คำแสน เอ่อหนึ่งพันบาทจะได้เหรียญทองแดง
อ่า ครับ ครับ
สามพันบาทจะได้เหรียญเงิน
ครับ
ก็โทรมาหาพี่ช่วย
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สามหกสี่
ครับ
สามหกสี่ เก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์สามหกสี่เก้าเก้าหนึ่ง
ครับผมเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
นะครับ นะใครต้องการเหรียญที่จะเอาไปบูชาหรือว่าที่จะเอาไปรู้เหรียญนี้เป็นความพิเศษอย่าง
ครับ อ่า พิเศษพิเศษพิเศษมาก
สุดๆไม่
เพราะว่ายังไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ
นะ
ครับ
เหรียญแม่ธรณี
อืม
พลิกดวงชะตา
อืม
ครับก็ฟังแล้วก็นะ
มันมัน
ครับ
มันอึ้งเลยแหละอึ้งเลย
อ่า อึ้ง อึ้งเพราะว่าทำพิธีใหญ่
ครับ
อันนี้คือทำพิธีเมื่อคืน
ครับ อืม
ทำพิธีปลุกเสกเมื่อคืน
ครับ
ก็มีครูบาอาจารย์หลายองค์
อืม
มานั่งปลุกเนาะมีเกจิชื่อดังหลายองค์
ครับ
อย่างเงี้ยก็อ่ะคุยเรื่องขอโชคลาภเนาะ
ครับ
หรือคุยเรื่องที่ปู่ให้ใบพลูก่อนก็ได้เนาะ
ใบพลูครับผม
เออ
นะ
ปู่เขียนใบพลูให้ผมก็เจ็ดหนึ่งสี่
อ๋อ เจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
งวดนี้
งวดนี้
อ๋อ
กับสามห้า
กับสามห้า
ครับอันนี้คือใบพลูของปู่
ยังอยู่ไหมใบพลู
ใบพลูอยู่ครับอยู่ในหม้อ <laughs> อยู่ข้างหลังหนู
อ๋อ หม้อไหน
เออหม้อ
หม้อ เดี๋ยว
ถ่ายคลิปหรือก็ตัดได้ไหมนี่
เดี๋ยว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 หยุดก่อน
ครับนี่คือตัวอย่างนะที่ที่เอามาทำ
ครับ อ
เอออันืนี้เป็นเนื้อทองแดง
ม
ถ้าใครทำบุญหนึ่งพันบาทจะได้หนึ่งเหรียญ
ครับ
ข้างหลังข้างหลังก็จะมีตัวหนังสือครับผม
เล็กมาก
ครับ สวยกระทัดรัด
สวย
ครับ หญิงก็ห้อยได้ชายก็ห้อยได้
ครับ
อันนี้แบบห้อย
เป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ
ครับเป็นรุ่นแรก
รับจากมือผู้ช่วยนี่ของแท้เลยแหละ
แท้แท้พันเปอร์เซ็นต์
ครับ พันเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับแท้พันเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เออ
อ่ะ
นี่
ก็ตามเบอร์โทรนะครับตามเบอร์โทรที่กล่าวไปครั้งแรกเนาะ
ก็ก็ตามเบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์สามห้าสี่หกเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าใครอยากทำบุญ
ครับ ครับ
เนาะจะได้รับหนึ่งเหรียญแล้วก็โอนมาแล้วก็อย่าลืมที่อยู่
ครับ อืม
นะครับ และเบอร์โทรศัพท์สำคัญที่สุดคือเบอร์โทรศัพท์
ครับ
อันนี้คือสวยงามมากครับ สวยงามมาก
ครับ
อ่านี่ครับ อันนี้คือเอาตัวนี้ทำเป็นมวลสาร
ครับ
นะครับทำเป็นมวลสารอ่ะเพื่อการไม่เสียเวลา
เพื่อการไม่เสียเวลานี่คือ
ครับผม อันนี้ใบพลู
ที่ว่าที่ว่าแต่ครั้งแรกที่บอกว่าปู่เขียนให้ฮะ
ครับ นี่
อ๋อเปลี่ยนปู่เขียนให้ผู้ช่วย
อ่าเขียนให้
พี่ช่วยคนเดียวเลยนะเนี่ย
ผมคนเดียว
เออ
ยังไม่ออกสื่อ
ยังไม่ออกสื่อที่ไหน
ครับผม
ครับ
อ่าอ่ะ
พลิกมาแล้วครับพลิก
<laughs>
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่
ครับ
เจ็ด
สามห้า
หนึ่งสี่แล้วก็
สามห้า
สามห้าอืม
ครับ ปังงวดนี้ปัง
งวดนี้ปังแน่แน่
ปัง ปู่ฝันว่าได้กินเนื้อหมู
อืม
ผมมาปุ๊บ
ฝันดีด้วย
มากราบท่านท่านเลยบอกว่าโอ้ช่วยฝันดีมากเลยเมื่อคืน
ครับ อืม
ฝันว่าได้กินเนื้อหมูกับเนน
อืม
เออกินเนื้อหมูกับเนนน่ะ
ครับ
เนนก็หนึ่งซีก็กิน
กิน
ครับ ภาษาเรากิน
เจ็ด สี่โอ้เจ็ดหนึ่งสี่
อืม เจ็ดหนึ่งสี่
แล้วก็สามห้า
สามห้าอันนี้คือใบพลู
นะครับ ใบพลู
ปู่คำแสน
อื
งวดที่ผ่านมาก็คือใบพลูที่เข้า
ม ครับ
ครับผม งวดนี้ก็
เพิ่งเปิดเผยครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะฮะ
ครับ ยังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อน
เออ
ครับผม
เปิดเผยโดยพี่ช่วยนะครับคุณผู้ชม
ครับผม ก็
อ่ะ
อยู่กับปู่ตลอดไม่ได้ไปไหน
อยู่กับ ครับ
ครับ บางคนก็ถามหาว่าพี่ช่วยไปไหนไม่ได้ไปไหนครับยังรับใช้ท่านอยู่เหมือนเดิม
อืม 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 ยังอยู่กับปลู
ครับ รับใช้ปู่เหมือนเดิม
อ๋อ
แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ออกสื่อ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม นานๆ เพราะว่า
อืม
เราเข้าพี่ประวัติเข้าเราออกพี่ประวัติเข้าอะไร
อืม มันไม่ค่อยได้เจอกัน
<laughs> ไม่ค่อยเจอกัน ไม่ balance กัน
ครับ ครับ
เออ ไม่ balance กัน
วันนี้กลับมาก็มีเลขเด็ดๆมาฝากเลย
เนี่ย เลขเด็ด
ปู่เขียนให้กับมือด้วยนะ
เลขเด็ด ครับผมเขียนให้กับมือเลย
นี่ เออนี่นะครับคุณผู้ชม
ครับก็ขอให้ปังเนาะ
ขอให้ปังอาสาธุสาธุ
ครับสาธุเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน
ใส่กระเป๋าไว้ ใส่กระเป๋าไว้แน่นๆ
เอาไปมันมัน
ของหมานครับ
อ่ะฝากฝาก
ฮะ
อะไรอะไรนะ
เอาฝากช่อง Khon Surin TV แล้วอ่า
เออ Khon Surin TV เลย
อ่าโอเคโอเค
เออเพื่อเออ
ครับ นี่เอามาฝากช่อง
ครับผม
Khon Surin TV เลยนะครับ
ครับ
นี่
เออ
เลขผู้ช่วยอ่าขอให้โชคดีทุกคนนะครับงวดนี้ปังๆเฮงๆเด้อ
เพื่อให้โชคทุกคน อืมจะได้ จะได้แม่ธรณีทุกคน
ครับ จะได้เออ
ถ้าโชคดีเนาะ
จะได้มาได้บูชาแม่ธรณีด้วยบุ
อืม ครับ
เอาไปฝากลูกฝากเต้าก็ได้นะ
ได้ได้ได้ครับ
เออ
หรือใช้ตัวเอง
หรือ ใช้ตัวเองก็ได้
มันจะดี ถ้าเราค้าขาย
ครับ
เออค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เออทำธุรกิจแล้วมันจะพลิก
พลิกชีวิต
ชีวิตของเราเลย อืม
ครับ อ่ะ โอเค
ที่ไม่สบายก็จะ
เนี่ย
สบายขึ้น
ครับ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีเงินก็จะมีเงินขึ้น
มีเงินขึ้น
ครับผม พ่อปู่เนาะ
ครับ
นั้นผมก็ไปขอ คืองวดต่องวดเลยจะขอ
ครับ
นะ ขอปุ๊บ ได้เลย
อืม
อืม เลขตัวนั้นก็คือไม่ซับซ้อนไม่สับสนนะ
ครับ
เลขก็คือ สอง แปดศูนย์
สองแปดศูนย์
ครับ กับสองแปดหก
สองแปดหก
ครับผม
อ๋อ
เออ
ครับ
แล้วก็อย่าลืม ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
ครับผม
นี่คือเลข พี่ช่วยนะครับนี่คือเลขพี่ช่วยเด้อนี่สำหรับเลขเนี่ย
พี่ช่วยครับเลขพี่ช่วย ครับผมเลขพี่ช่วยเออคือเราไม่ได้เขียนให้เนาะ
อ่ะ ไม่ได้เขียนให้
เราพูดถ้าใครติดตามก็ฟังเอาไปเลย
ฟังเอาแล้วก็เขียนเขียนเขียนจดเขียนเขียนไว้
เนี่ ยเขียนเขียนจดจดไว้เลยเออ
เออครับ
เออ
อ่ะโอเค อ่ะขอบคุณ
เออครับ
พี่ช่วยหลายครับผมสาธุขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ